สวัสดีครับ กลับมา พบกันอีกแล้วนะครับ กับหัวข้อในเรื่องของวิวัฒนาการด้านการจัดการครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของ แนวความคิดเรื่องของหลักการจัดการเชิงปริมาณ ครับ ในเรื่องของการหลักการเชิงปริมาณหรือ Quantitative Management เองเนี่ยนะครับ ในเรื่องของการบริหารเนี่ย นะครับ แน่นอนเรื่องปริมาณคือสิ่งที่ต้องนับได้เป็นตัวเลขนะครับ วัดได้อย่างชัดเจนนั่นเองนะครับ ทีนี้ในเรื่องของการจัดการเชิงปริมาณเองเนี่ยนะครับ ใน บริบทหรือในยุคสมัย เนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยจนถึงปัจจุบันเองเนี่ยได้มีหลากหลายแนวความคิดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่างที่อาจารย์ได้บรรยายไปเนี่ยนะครับ เรื่อง เชิงวิทยาศาสตร์ เชิงบริหาร เชิงพฤติกรรมศาสตร์ นะครับ เราก็จะเห็นได้ว่ามีแนวคิดที่ต่อยอดหรือวิวัฒนาการขึ้นมาเรื่อยๆและปรับปรุงผสมผสานกันเนี่ยให้องค์กรเนี่ยทำงานได้อย่างดีเยี่ยม ทีนี้เนี่ยนะครับเราจะวัดผลหรือเราจะ มีสิ่งที่ต้องวิเคราะห์อย่างไรว่าดีหรือไม่ดีหรือต้องนำมาปรับปรุงอะไรยังไงต่างๆที่มันจะต้องเกิดขึ้นฉะนั้น แน่นอนละสิ่งที่มันจะ วัดผล ประเมินได้เนี่ยนะครับก็จะต้องเป็นตัวเลขที่ชัดเจนไม่ใช่ พิจารณาตามอารมณ์หรือตามเชิงคุณภาพ ไปเสียอย่างเดียวนะครับ ในเรื่องของการวัดเชิงปริมาณเองเนี่ยนะครับ ก็ วัดแน่นอนวัดเป็นตัวเลขนะครับ มีเรื่องของ กฎเกณฑ์นะครับ ตามหลักการบริหารวิทยาศาสตร์ที่เรากล่าวมาเนี่ยนะครับไม่ได้ให้ความสัมพันธ์กับมันมากเกินไป ในเรื่องของความสัมพันธ์กับมนุษย์กับคนนะครับ ในยุคนี้นักบริหารก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับงานมากเกินไปนะครับ จนเกินขอบเขตความพอดี ฉะนั้นหมายความว่าเรากำลังจะใช้เรื่องของตัวเลขนะครับ มาเป็นตัวชี้วัดนะครับ ในเรื่องของการทำงาน นะครับ ทีนี้การที่จะใช้ตัวเลขได้เนี่ยนะครับ พอมันมีในเรื่องของตัวเลขขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับ เราจะเลือก ตัวเลข อย่างไรในการบริหาร แน่นอนละโอเค ทุกคนอาจจะมองว่า เราเห็น performance นะครับ หรือประสิทธิภาพของมันเนี่ยที่ดีมากๆเลยเนี่ย เราควรเลือก อันนั้นถูกไหม นะครับ แต่ในทางกลับกัน ในเชิงบริหารเองเนี่ยนะครับ การที่มี performance ที่ดีเนี่ยนะครับ กระบวนการอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ดีหรือไม่ดี อย่างเช่นถ้ามองในเรื่องของ คนเป็นหลักเนี่ย คนเนี่ยทำงานเขาเหนื่อยไหม เหนื่อยเนาะนะครับจะให้มันทำงานเหมือนหุ่นยนต์เนี่ยเป็นไปได้ไหมไม่ได้ เรื่องของความพึงพอใจของงานเรื่องสภาวะแวดล้อมถ้ามองในเรื่องของความต้องการของมนุษย์อีกมองในเรื่องของวิทยาศาสตร์มองในเรื่องของบริหารนี่เราเรียนกันมา มันยากมากที่จะวัดแบบนั้นแล้ว performance มันดีเนี่ยแต่กระบวนการมันห่วยเนี่ยมันไม่ไหวถูกไหมครับ มันอาจจะได้ดีแค่ช่วงเดียวแล้วที่เหลือนี่คือพินาศก็เป็นได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่เรากำลังจะ ดูต่อไปเนี่ยนะครับในเรื่องของ พอเราวัดผลในเชิงปริมาณแล้วเนี่ยนะครับ เรา ก็จะเห็น ได้ว่าโอเคมันจะต้องตัดสินใจแหละนะครับว่าจะทำอย่างไรจากตัวเลขนั้น นะครับ มีนักคิดนะครับคนหนึ่งฮาร์เบิร์ต อเล็กซานเดอร์ ซิมอนนะครับมาอีกแล้วนะครับมาอีกแล้ว คนนี้เองเนี่ยซิมอนเนี่ยนะครับ ได้ ชื่อว่าเป็นบิดาแห่งทฤษฎีเรื่องของการตัดสินใจ การบริหารเนี่ยก็คือการตัดสินใจนั่นเองใช่ไหมนะครับถ้าเป็นเรื่องของการบริหารเนี่ยมันเป็นเรื่องของการตัดสินใจแล้ว พอเรามี ผลที่เป็นเชิงตัวเลขหรือเป็นเชิงปริมาณเองเนี่ย นะครับเราต้องตัดสินใจว่าเราจะไปแบบไหน นะครับ ทั้งนี้เนี่ยเนื่องจาก คนที่เป็นผู้บริหารเนี่ยต้องเผชิญกับสภาวะที่จะต้องตัดสินใจ นะครับ เลือกทางเลือกใดทางเลือกหนึ่งในหลายๆทางเลือกที่มีอยู่เนี่ยไม่ว่าจะต้องเป็นทางเลือกที่ในการกำหนดแผนการทำงาน ทางเลือกในการแก้ไขปัญหานักบริหารสามารถที่จะเลือก ทางเลือกที่มีประสิทธิภาพในการแก้ไขปัญหาได้ ก็จะสามารถ ทำงานให้บรรลุ วัตถุประสงค์หรือเป้าหมายได้ แต่ถ้าเลือกไม่ดีเนี่ยการทำงานอาจจะล้มเหลว นะครับดังนั้นเนี่ยลักษณะในการตัดสินใจของซิมอนเนี่ยที่อาจารย์หยิบยกมาในวันนี้เนี่ยนะครับให้ เรียนรู้เนี่ยนะครับหรือให้ทราบเนี่ยนะครับไม่ยาวเนื้อหานี้ไม่ยาวเลยนะครับที่จะเป็นขั้นตอนนะครับที่ จะต้องตัดสินใจเนี่ยมีอยู่4ขั้นตอน นะครับไม่ยาว ฉะนั้น ผู้บริหารเนี่ยนะครับคุณจะต้องเลือกคุณไม่เลือกไม่ได้ ในหลายๆทางเลือกที่เกิดขึ้นไม่มี 100% ครับ พอ ในบริบทที่คุณจะต้องเลือก 1 คุณจะมองอะไรเป็นหลักถ้าคุณเป็นผู้บริหารคุณต้องมององค์กรเป็นหลัก แต่นอกเหนือจากองค์กรเป็นหลักคุณก็ต้องมอง เพื่อนร่วมงาน นะครับ บุคลากรต่างๆในองค์กร มองระบบมองเห็นภาพรวมทั้งหมด นะครับ ฉะนั้น ฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับคุณจะต้องตัดสินใจนะครับมันมีวิธีการตัดสินใจเรามาเรียนรู้เรื่องของการตัดสินใจกันง่ายๆนะครับในการ วัดเชิงปริมาณเนี่ยนะครับเราเรียนเรื่องให้ตัดสินใจแค่4อย่างพอละนะครับ ซิมอนเนี่ยบอกว่าการตัดสินใจเนี่ยขั้นที่1คุณต้องพิจารณาถึงตัวปัญหา ในขั้นแรก นะครับนักบริหารที่เป็น ผู้ที่ทำหน้าที่ในการตัดสินใจจะต้องระบุ หาสาเหตุที่แท้จริงของปัญหาให้ได้เสียก่อน นะครับ ขั้นตอนนี้เนี่ยนะครับเหมือนเป็น หมอนะที่จะวินิจฉัยโรคนะถูกไหมนะครับว่า สาเหตุของโรคที่เกิดขึ้นนะครับหรือสาเหตุ ของปัญหาที่ทำให้โรคนี้มันเกิดขึ้นมา มันเกิดจากอะไร นะครับ องค์กรเหมือนกัน ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราต้องแก้ที่ต้นเหตุ มันก็มีเครื่องมือมากมายไม่ว่าจะเป็น กลางป่า แผนภูมิต้นไม้นะครับในการสังเคราะห์หาปัญหา นะครับ เครื่องมือพวกนี้เนี่ยก็จะช่วยให้เราเห็นถึงสาเหตุของปัญหาเพื่อให้หาต้นตอให้เจอว่าต้นเหตุที่จริงของปัญหาที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเกิดจากอะไรและอะไรคือหัวปลา นะครับอะไรคือ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นที่ต้นเหตุ เวลาเราแก้ปัญหานี้เองเนี่ยนะครับแน่นอนละเราต้องวิเคราะห์ให้ได้ว่าอะไรคือปัญหาหรือสาเหตุหลักหรือปัญหาหลักของมันนะครับถ้าเราไม่วิเคราะห์นะครับถึงปัญหาหลักที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราไปแก้ ปัญหาที่ปลายเหตุ คุณลองนึกภาพดูนะครับ ง่ายๆเลยนะครับเชือก ถ้าเราหลับตา แล้วเราลูดไปเนี่ยเราเจอปม แล้วเราพยายามคลี่ปม ของมันเนี่ย ถ้าเรารู้ว่าปมมันอยู่ตรงไหนง่ายไหม แต่ถ้าหลับตามยากไหมยาก เหมือนกันถ้าคุณแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ มันก็กลายเป็นปัญหาต่อเนื่องทั้งที่ สาเหตุของปัญหาหลักมันยังไม่ได้รับการแก้ไข แต่มัน ทุกคนเนี่ยหรือคนที่กำลังแก้ไขปัญหาเนี่ยกำลังแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุ หมายความว่าไง ปัญหาเดิมก็จะยังอยู่ แก้ไขปัญหาก็จะมีปัญหาใหม่เกิดขึ้นมา มีปัญหาใหม่เกิดขึ้นมา มีปัญหาใหม่เกิดขึ้นมา ไม่จบไม่สิ้น นี่เราไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุได้ฉะนั้น ปัญหาก็จะยังคงอยู่กับเรา ไม่จบไม่สิ้นเหมือนกัน นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยในการวิเคราะห์หาสาเหตุของปัญหาเพื่อที่จะได้เห็นถึงสาเหตุหรือปัญหาที่แท้จริงเนี่ยนะครับ มัน สำคัญมากๆเพื่อที่จะได้ยืนยันว่านี่คือต้นตอหรือต้นเหตุของปัญหาทั้งหมดนะครับมันก็มีทฤษฎีในการวิเคราะห์ ในมุมบริบทของโลจิสติกเองเนี่ยสำคัญมาก ซึ่งต้องหาเครื่องมือ นะครับ ต่างๆมาวิเคราะห์เพื่อที่จะได้เห็นสาเหตุของปัญหาว่าปัญหาทั้งหมดทั้งมวลที่มันเกิดขึ้น ต้นเหตุมันเกิดจากอะไร ต้นเหตุบางอย่างเกิดที่กระบวนการการทำงาน ต้นเหตุอยู่ที่สภาวะแวดล้อมการทำงานเห็นไหมก็วนกลับคืนมาในเรื่องของ ทฤษฎีที่เรา เคยเรียนไปก่อนหน้านี้ในคลิปก่อนๆหน้านี้ ไม่ว่าจะเป็นเชิงปริมาณ เชิงไม่ใช่เชิงปริมาณ เชิงพฤติกรรมศาสตร์ เชิงบริหาร เชิงวิทยาศาสตร์ ล้วนแล้วแต่มี วิธีการนะครับ หรือปัญหาที่มันเกิดขึ้น เห็นไหมนะครับ ถัดมาเมื่อเราหาสาเหตุของปัญหาเจอแล้วนะครับ ต้องพิจารณาค้นหาทางเลือกนะครับ ทางเลือกในการแก้ไขปัญหาเนี่ยอาจจะมีได้หลายแบบนะครับ ปัญหาเดียวเนี่ยมีวิธีที่จะแก้ปัญหาเยอะมาก เราจะต้องนำมาพิจารณานะครับ ให้เหมาะ นะครับ สมกับปัญหาที่เรากำลังแก้นะครับ ในทางเลือกหลายๆทางนี่แหละ นะครับ ฉะนั้น เราต้องหา solution วิธีการนะครับ ในหลายๆตัวเลือก เราไม่รู้นะครับ ถ้าเรา เขาเรียกอะไร ในเมื่อก่อนเองเนี่ยเทคโนโลยีมันไม่ได้ทันสมัยขนาดนี้ นะครับ มันอาจจะมีวิธีการแก้ไม่กี่วิธี แล้วก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ แต่ปัจจุบันเองเนี่ยเราเห็นละเราเห็น case study เราเห็นงานวิจัย เราเห็นอะไรหลายๆอย่างที่สามารถนำมาเป็น choice ทางเลือกที่จะ นำมาพิจารณา ในเรื่องนี้ได้นะครับ ในเรื่องของปัญหาที่มันเกิดขึ้นในองค์กรเนี่ยนะครับ มันมีวิธีการมากมายในการแก้ไขปัญหา เราสามารถค้นหานะครับ จากงานวิจัยก็ได้ จาก case study ก็ได้นะครับ ขั้นที่ 3 ประเมินทางเลือกนะครับ เมื่อเราได้ทางเลือกหลายๆอันแล้วนะครับ เราต้องประเมินมันครับ คือการพิจารณาทางเลือกในแต่ละทางว่ามีข้อดีข้อเสียอะไรบ้าง นะครับ ในขั้นตอนการประเมินเนี่ยนะครับ ถ้าจะให้ดีเนี่ยควรต้องเอา เทคนิคการวิเคราะห์เชิงปริมาณมาช่วย ก็คือตัวเลขนั่นเองเห็นไหมนะครับ เอาตัวเลขมาวัดเลย ลดแฟกต์เรื่องของอารมณ์ลงไปนะครับ เชิงคุณภาพลดลงไปนะครับ มองในเรื่องของตัวเลขบริบทเชิงปริมาณเท่านั้น มันก็จะทำให้เราตัดสินใจได้ง่ายขึ้น นะครับ ขั้นตอนสุดท้าย การตัดสินใจเลือกทางเลือกและนำไปปฏิบัติ เลือกทางเลือกที่ดีที่สุดนะครับ แล้วก็นำไปปฏิบัตินะครับ เพื่อที่จะได้แก้ไขปัญหาและตรวจสอบประสิทธิภาพของมัน นะครับ ในทางเลือก ที่เราเลือกนั่นเอง ครับ เราสามารถที่จะ เห็นว่าทางเลือกนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น ทางเลือกนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น ผลเป็นแบบไหน ผลเป็นแบบไหนกระบวนการ เราสามารถแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นได้หรือเปล่านะครับผลที่มันจะเกิดขึ้นนะครับกี่เปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นเองนะครับฉะนั้นในเรื่องของการ จัดการเชิงปริมาณเรามองกันในเรื่องของตัวเลขเป็นหลัก วัดผลในเชิงตัวเลขฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับการจัดการด้านอารมณ์เนี่ยนะครับ มันยาก เราบอกไม่ได้หรอกว่าถ้าเราให้คะแนนหรือไม่ใช่เราให้เราประเมินคนนี้ให้ดีกว่าอีกคนนึงเนี่ยนะครับทุกคนก็จะต้องบอกว่าตัวเองทำงานอย่างเต็มที่ ไม่มีใครบอกฉันไม่ทำงานหรอกแต่คุณต้องประเมินให้ฉันเยอะๆมีไหมมีใครบอกว่าทำงานทุกวันแต่บอกเฮ้ยฉันไม่ได้ทำงานหรอกฉันไม่ได้เก่งหรอก ฉันก็ทำตามหน้าที่ของฉันไม่มีนะครับทุกคนทำงานคุณตั้งใจทำงาน นะครับแล้ว หัวหน้างานที่จะต้องวัดทุกคนเนี่ยว่าคุณทำงานดีไม่ดีเนี่ยวัดจากอะไร ถ้าคุณบอกว่าฉันชอบคนนี้ล่ะฉันไม่ชอบคนนี้คนนี้ ฉันสั่งอะไรก็ไม่ค่อยทำเลย แต่งานก็ไม่ได้เสียหายนะประเมินให้คะแนนน้อยๆแหละ คนนี้เนี่ย ไม่ค่อยได้พูดอะไรกับเขาเลยเขาทำงานดีมาก ช่วยเหลือฉัน support ฉันเอาให้คะแนนเยอะๆเนี่ย มันวัดไม่ได้ครับ มันวัดไม่ได้มันวัดยากมากในเรื่องแบบนี้ฉะนั้นถ้าการประเมินหรือการวัดผลประสิทธิภาพของมันหรือ performance ของมันเนี่ย ถ้ามันไม่ได้ออกมาในเชิงตัวเลข ที่เด็ดขาดเนี่ยโอ้โหเถียงกันตายครับ เห็นไหมทฤษฎีเนี่ยยังมี หลายแนวความคิดเลย แล้วมองเรื่องเดียวกันเองเนี่ยนะครับก็ยังมีสองฝั่งเลย นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยการใช้ตัวเลขในการตัดสินใจเนี่ยก็จะทำให้ ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นแล้วก็หาทางเลือกได้ง่ายขึ้นแล้วก็ลด ความขัดแย้งต่อไปในอนาคตแล้วก็เป็น ชนะทำให้ส่งผลถึงเป้าหมายได้โดยง่ายแล้วก็สำเร็จนั่นเอง นะครับเป็นไงเรื่องนี้ไม่ยากเลยนะครับคือการวัดผลเชิงปริมาณ มองในเรื่องของตัวเลขเป็นหลัก มองในเรื่องของตัวเลขเป็นหลัก จากนั้น ใช้4ขั้นตอนง่ายๆนี้นะครับในการตัดสินใจนั่นเองนะครับ ถ้าในมุมมองหรือบริบทของโลจิสติกส์เองโอ้โหเรื่องนี้น่าสนใจ นะครับเราก็ยังได้ใช้อยู่นะครับเรื่องของการตัดสินใจ ในการประเมินหา อะไร สาเหตุของปัญหาต้นตอของปัญหานะครับได้อย่างน่าเชื่อถือ มีทางเลือก อะไรบ้างในการแก้ไขปัญหาแล้วก็ solution ที่ดีที่สุด นำ solution ที่ดีที่สุดมาตัดสินใจนะครับ หาวิธีการที่เหมาะสมที่สุดกับบริบทที่มันเกิดขึ้นจากปัญหานี้นั่นเองนะครับง่ายๆเลยเห็นไหมโลจิสติกก็เกี่ยวนะครับไม่ใช่ไม่เกี่ยวนี่เดี๋ยวเราก็จะได้เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับในเรื่องของ ปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นเราจะรู้ได้ไงว่าปัญหาเนี้ยมันคือ ต้นเหตุของปัญหาไหมหรือมันเป็นปัญหาที่ปลายเหตุละครับ โลจิสติกไม่ยากนะครับแต่ว่า มันต้องเรียนรู้นะครับเรา สามารถพัฒนาตัวเองได้เนาะนะครับใช่ไหมนะครับเรามองว่าการเป็นผู้บริหารเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้ได้นี่เราถอดบทเรียนที่ง่ายที่สุดมาแล้ว นะครับ ในพื้นฐานที่มีเนี่ยนะครับไม่ได้ยากเลยเห็นไหมนะครับงั้นการ ที่เราเรียนรู้หลายๆแนวความคิดนะครับมันก็ทำให้เราต่อยอดต่อไปในอนาคตได้เป็นอย่างดีนะครับ เห็นไหมอันนี้รวดเร็วนะครับดังนั้นวันนี้เองเนี่ยนะครับเราได้เรียนรู้เรื่องของการตัดสินใจนะครับที่อยู่ภายใต้การจัดการเชิงปริมาณละนะครับก็สามารถนำไปเป็นแนวคิดเบสพื้นฐานในการตัดสินใจ นะครับมีอยู่4ขั้นตอน ถ้า มีคนมาถามว่า คุณคิดยังไงล่ะคุณทำไมถึงเลือกเส้นทางนี้ ถ้าคุณสามารถอธิบายได้ตาม4ข้อนี้ คุณ ทุกคนจะฟังคุณ ว่าเหตุใดคุณถึงต้องตัดสินใจ ในตัวเลือกนี้เห็นไหมนะครับดีกว่าฉันคิดว่า นะครับผมคิดว่ามันควรจะเป็นแบบนี้ยังไม่มีใครเชื่อแล้วล่ะนะครับไม่มีใครเชื่อแล้ว นะครับฉะนั้นมันมีขั้นตอนที่จะสามารถสื่อสารให้ทุกคนเชื่อ ถือในคำพูดหรือสิ่งที่เรากำลังนำเสนอได้นะครับถ้าเรามีหลักการ หรือแนวความคิดที่น่าเชื่อถือเพียงพอ ฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับในการนำแนวความคิดนี้ไปใช้นะครับ แล้วก็ในครั้งถัดไปจะได้เรียนรู้ในหัวข้ออะไรอีกก็โปรดติดตามนะครับโปรดติดตามกันต่อไปนะครับหากมีคำแนะนำติชมหรือแนะนำอะไรในสิ่งที่มันผิดพลาดนะครับสามารถเหมือนเดิมครับ แอดไลน์เบอร์โทรคอมเมนต์อะไรมาได้หมดเลยนะครับแล้วเรามาแชร์กัน นะครับหรือใครมีเคสที่น่าสนใจนะครับก็สามารถแชร์กันได้นะครับอาจารย์พร้อมแล้วก็ยอมรับที่จะ เรียนรู้ไปด้วยกันกับทุกคนเนาะนะครับเอา ไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ